สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน กลับมาพบกับคุณครูอีทอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูอีทนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องค่ะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะมีขั้นตอนและวิธีการเขียนอย่างไรนั้น ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจรับชมวิดีโอค่ะ เพราะว่าเมื่อเด็กๆรับชมวิดีโอเสร็จแล้ว เด็กๆจะได้ฝึกเขียนแผนภาพโครงเรื่องด้วยภาษาของตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เป็นการเขียนที่แสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่อง ทำให้จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนแผนภาพโครงเรื่องต้องอาศัยการตั้งคำถาม และการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน ว่าตัวละครมีใครบ้าง สถานที่เกิดเหตุการณ์คือที่ไหน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผลของเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร และให้ข้อคิดอะไรค่ะ ขั้นตอนการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง หนึ่ง ชื่อเรื่อง สอง ตัวละครในเรื่อง สาม สถานที่ สี่ เหตุการณ์ ห้า ผลของเหตุการณ์ หก ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ชื่อเรื่อง คือ การกำหนดชื่อเรื่อง หรือความคิดรวบยอดที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง แล้วจดบันทึกไว้เป็นคำ หรือกลุ่มคำสั้นๆ ตัวละครในเรื่อง คือ ตัวละครที่ปรากฏในเรื่องที่เราต้องการนำมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องว่ามีใครบ้าง สถานที่ คือ สถานที่ที่ปรากฏในเรื่องที่เราต้องการนำมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นๆค่ะ เหตุการณ์ คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง บางเรื่องอาจมีมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์ คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สำคัญของเรื่อง เพื่อนำไปสู่จุดจบของเรื่องนั่นเองค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง คือ หลักสำคัญที่สอดแทรกไว้ในเรื่อง เพื่อให้ข้อคิด คติสอนใจแก่ผู้อ่าน เรามาฟังตัวอย่างแผนภาพโครงเรื่องที่ครูนำมากันนะคะ เป็นนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า นักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับตัวมัน จนมันหลงตัวเองว่าไม่มีใครวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าเดินต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้ เมื่อไหร่จะถึงล่ะ ฮ่าฮ่า เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้นใส่ตน จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเองอย่างเจ้าไม่เห็นว่าจะเก่งตรงไหน ดีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงในตนเอง เห็นเต่าพูดจาอย่างนั้น จึงท้าวิ่งแข่งกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อน พอถึงกลางทาง หันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่า เจ้ากระต่ายจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง จนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที เมื่อเจ้าเต่าคลานจะถึงเส้นชัยแล้ว มันรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หวังจะไล่ให้ทัน แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเต่าวิ่งเข้าเส้นชัยและสามารถเอาชนะกระต่ายได้ ตัวอย่างแผนภาพโครงเรื่อง ชื่อเรื่อง กระต่ายกับเต่า ตัวละคร กระต่าย เต่า สถานที่ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เหตุการณ์ของเรื่อง กระต่ายคิดว่าตัวเองวิ่งเก่ง เที่ยวเยาะเย้ยคนอื่น และต่อมาได้ท้าวิ่งแข่งกับเต่า กระต่ายนั่งพักจนเผลอหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่เต่าคลานไปอย่างไม่ย่อท้อ ผลของเหตุการณ์ กระต่ายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้การแข่งขัน เพราะประมาทคิดว่าเต่าวิ่งช้า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง สำหรับกระต่าย ความประมาทเป็นเหตุแห่งความพ่ายแพ้ ในส่วนของเต่านะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นั่นเองค่ะ